สวัสดีครับสมาชิกช่อง YouTube นะครับ ก็ วันนี้พามาดูนางกวักด่างลายหินอ่อนนะครับเพื่อนๆ ผมเคยเอาลงใน YouTube ในช่องนะ ตอนเล็กๆนะ ถ้าใครที่ติดตามผมอยู่จะเห็นนะครับ อันนี้ก็ ลงเมื่อประมาณน่าจะ2 เดือนได้นะ ไม่แน่ใจ ตอนนั้นน่าจะมีแค่ใบ2ใบครับ ดูตอนนี้ครับกระถาง10 นิ้วนั่นเพื่อน พามาดูพัฒนาการครับกระถาง10 นิ้วนะครับ ด่างลายหินอ่อนนะครับ ดูครับ นี่ ลักษณะเขา สวยงามพระราม8ครับ ท่านใดสนใจก็ถามได้นะครับ ต้นนี้ผมขายอยู่นะ ทักมาถามได้ครับ ต้นนี้ไม้นอกกระแส ต้องเก็บแล้วครับ ใครยังไม่มีเนาะ สวยงามครับ นี่ครับ พามาชื่นชมครับ โชว์กันครับ นางกวักด่างลายหินอ่อนนะครับ เขาจะ มีด่างหลายแบบนะเพื่อน ด่างทอง ด่างเหลือง ด่างขาว อันนี้ก็จะเป็นด่างลายหินอ่อน อันนี้อายุประมาณ4 เดือนกว่า ประมาณ4 เดือนก็น่าจะให้ไข่แล้วนะ แต่ผมยังไม่ได้รื้อนะ กระถาง10 นิ้วนะเพื่อน ดูครับ สวยงามครับ นี่ครับ โอเค คลิปนี้ก็พามาชมนางกวัก ด่างลายหินอ่อนเพียงเท่านี้เนาะ โอเค ก็เป็น ลืมบอกเป็นตระกูลอะโลนะครับอะโลคาเซียนะครับ นี่ ขยายพันธุ์ก็ทางหน่อทางไข่ นะครับ นี่ครับ โอเคครับ โอเค คลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่ ติดตามรับชมครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ